เขาหลงเสน่ห์คุณมาก เนี่ยเขาหลงคุณแบบหัวปักหัวปำเลยนะ คุณมีความโดดเด่น มีความแบบมีเสน่ห์ มีกลิ่นหอม ยั่วยั่วบดบดนะคะ แล้วเขาหลงคุณทุกอนู การแต่งตัวเอยอะไรเอย การมีหน้าที่มีเอองานที่มั่นคงเอย มันทำให้เขาแบบหลงคุณหนักเลยตอนเนี้ยเนาะ ค่อนข้างแบบติดติดกันเลยอ่ะสองคนเนี้ยนะ ถ้าติดกันได้จะสิงร่างคุณได้เนี่ยเขาสิงไปแล้ว เขาชอบในความเป็นคุณทุกอย่างเลย แล้วก็หวงคุณมาก ไม่อยากให้คุณเนี่ยหายไปจากเขาไม่อยากให้คุณเนี่ยหนีเขาไปไหน อยากให้คุณอยู่กับเขาแค่คนเดียวนะ คุณหายไปแค่ไม่กี่นาทีก็โทรตาม คุณหายแค่เว็บหนึ่งก็มีการแบบใจวิบวับวิบวับเลยว่าคุณเนี่ยมันมีคนอื่นหรือเปล่า คุณหายไปไหนนะ เออ หรือมีใครมาเตาะมาแตะคุณหรือเปล่า แล้วคุณจะไปเล่นกับพวกเขาไหม โอ้โห คุณเอ้ย ช่วงนี้เขาหลงคุณเลย หลงเสน่ห์คุณจังๆ คุณไปทำมนต์เสน่ห์อันไหนให้เขาหลงขนาดนี้คะ สารภาพเลยนะชาวกองนี้ <laughs> พูดหมายถึงความลุ่มหลงเขาอะเขาหลงมากในความเป็นคุณ เขามีความสุขที่ได้อยู่กับคุณ มีความสุขที่ได้เห็นหน้าคุณอะข้าวไม่ได้กินไม่เป็นไรค่ะ แต่ขอให้ได้เห็นแค่หน้าคุณก็เพียงพอแล้ว ถ้าวันนี้ได้เห็นหน้าคุณนะ ข้าวไม่กินทั้งวันก็อยู่ได้ค่ะ อิ่มเลย เห็นหน้าคุณก็เลยอิ่ม แต่ถ้าไม่เห็นหน้าคุณเนี่ย กินข้าวสิบชามก็ไม่อิ่มค่ะ แถมยังกินอะไรก็ไม่ลง แล้วคุณเคยสังเกตไหมเวลาที่เขาน่ะไม่เจอหน้าคุณน่ะเขาจะมีการประชดประชันเกิดขึ้น หรือคุณหายหน้าหายตาไป หรือคุณตอบข้อความเขาช้า หรือคุณให้ความสนใจเขาน้อยลง เขาจะมีการประชดประชันทันทีเลย ช่วงนี้เขาจะน้อยใจมากๆ The Sun นะ <laughs> เขาอยากมีครอบครัว เขาอยากมี baby I want baby with you ค่ะ ที่รัก เขาจะพูดแบบนี้เลย เพราะคุณคือคนที่ perfect อ่ะ คนที่เหมาะสมทุกอย่างน่ะ เนาะ กฎทุกข้อที่เขาขีดเอาไว้ว่าถ้าวันหนึ่งฉันมีคนรักฉันต้องแต่งงานกับคนลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้สองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบคุณมีทุกข้อค่ะในสิบข้อนั้น เขาเลยหลงเสน่ห์คุณมาก แล้วก็ห่วงสุดๆค่ะ ไม่ต้องการให้คุณไปยุ่งกับใคร หรือไม่ต้องการให้ใครเข้ามาเซลคุณ ถ้าใครมาเซลคุณ เขาอยากให้คุณแบบว่าปฏิเสธคนพวกนั้นไปเลย บอกว่าคุณมีเขาแล้ว มีเขาคนเดียวด้วย เออ คุณไม่ได้โสด เออ นี่แหละ แต่เขาไม่กล้าพูดตรงๆไง เพราะเขาเป็นคนที่มีอีโก้ ต้องเก็บอีโก้ไว้ เดี๋ยวถ้าพูดเยอะ เดี๋ยวคุณจะรู้ตัว แล้วเดี๋ยวเขาจะเสียหน้า แล้วเขาจะเสียฟอร์ม เข้าใจไหม เออ ต้องรักษาภาพพจน์เอาไว้ เออ เสียหน้าไม่ได้ เข้าใจไหม แต่ในความที่เสียหน้าไม่ได้มันก็อดอั้นไม่ได้เหมือนกันนะ เวลาที่เห็นคนนั้นคนนี้มาดีด้าใส่คุณน่ะ บอกเลยค่ะ ชาวกองนี้เสน่ห์แรงค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่สมบูรณ์ perfect ค่ะ สวยเลิศเชิดค่ะ รวยด้วย เสน่ห์แพรวๆหาเงินเก่งๆค่ะ ที่สำคัญร่าเริง นะคะ แล้วก็มีความน่ารัก ใครอยู่ใกล้คุณตกหลุมรักคุณหมดทุกคนค่ะ อืม เพราะฉะนั้นก็น้อมรับคำทำนายที่ดีนี้กันไปได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ เพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ และสำหรับคนนะคะที่ต้องการเปิดดวงเสน่ห์น้ำเมตตานะคะ แม่หมอมีการทำพิธีกรรมจุดเทียนเสน่ห์วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะ ใครที่มีความรักต้องการเอาดวงชะตาของเรากับของคนรักของเรามาผูกดวงชะตาอยู่ด้วยกันในเทียนเสน่ห์ คือการเอาวันชื่อวันเดือนปีเกิดนะคะ ไปใส่ในตามตำราโหราศาสตร์ แล้วนำดวงตามโหราศาสตร์ของเรากับคนรักของเรามาผูกไว้ด้วยกัน แล้วก็ยัดไปในไส้เทียนนะคะ เป็นเป็นเทียนเสน่ห์ที่เป็นด้านความรักโดยตรงที่มีความเชื่อว่าใครจุดเทียนแบบนี้นะคะ จะทำให้ความรักของเรากับเขามีความยั่งยืนอยู่ด้วยกันตลอดไป ถ้าทะเลาะกันอยู่ก็จะทำให้หันหน้าเข้ามารักกัน แน่นแฟ้นกันปรับความเข้าใจกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดไปค่ะ ส่วนคนที่โสดนะคะ ต้องการเปิดดวงเสน่ห์นะเมตตานี้ก็ได้เหมือนกันค่ะทำให้เราได้พบเจอเนื้อคู่ ให้คนเข้าหาเราเยอะๆหรือคนที่มีหน้าที่การงานเรื่องธุรกิจนะคะ ต้องการให้คนลูกค้าเข้ามาหาเราขายสินค้าดีมากด้วยการเปิดดวงเสน่ห์นะเมตตา มีเทียนราหูนะคะ ที่บูชาเรื่องโภคทรัพย์อำนาจบารมี เน้นชนะศัตรูคู่แข่งขึ้นศาลคดีความให้ชนะนะคะทำอะไรก็ให้ให้เกี่ยวกับการได้รับชัยชนะได้เน้นในเรื่องของอำนาจบารมี ต้องบูชาเทียนราหูนะคะ เปิดดวงอำนาจบารมี เปิดดวงชนะคู่แข่ง แล้วยังเสริมดวงด้วยการเปิดดวงมหาร่ำรวยโภคทรัพย์ค่ะ เปิดเงินเข้ามาทุกๆทาง เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ดีของดาวราหู ราหูจะเป็นการเสริมดวงนะคะในเรื่องของโชคลาภเงินทองอำนาจบารมีนะคะ ใครสนใจเทียนราหูก็อยู่ที่หกเก้าเก้า แล้วก็มีเทียนนพเก้านะคะ ที่เป็นการเสริมดวงชะตาเหมือนตุยแล้วเกิดใหม่ก็คือการเปิดดวงชะตา เปิดดวงการเงินการงานความรักครอบคลุมทั้งจักรวาลค่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจอยากทำพิธีกรรมจุดเทียนนะคะ รีบจองเลยนะแม่หมอปิดการโอนจองวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม แล้ววันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ก็คือทำการทำพิธีกรรมจุดเทียน กันให้พวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะ รีบจับจองกันมาได้เลยนะคะ ผ่านทางแอปสีเขียวกับแม่หมอได้เลยค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ